พัดลมอุตสาหกรรมรุ่น EFD NS ถูกออกแบบให้มีกำลังลมแรง สามารถกระจายลมได้กว้างไกลและสม่ำเสมอ เหมาะสำหรับพื้นที่ขนาดใหญ่ โรงงาน โกดัง หรือโรงยิม วัสดุผลิตพัดลมทำด้วยเหล็กคุณภาพสูง พ่นสีกันสนิมตะแคงหน้าหลังแบบที พร้อมมอเตอร์ฮิตาชิมาตรฐานญี่ปุ่น มีระบบป้องกันมอเตอร์ร้อนเกินปลอดภัยต่อการใช้งาน พัดลมผ่านมาตรฐานมอก. 934-2558 รองรับการใช้งานหนักและบำรุงรักษาง่าย พัดลมอุตสาหกรรมรุ่น EFD NS จึงเป็นตัวช่วยที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ในการระบายอากาศและสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานที่สบายขึ้น สินค้ามีรับประกันหลังการขาย ผลิตที่โรงงานในประเทศไทย หากคุณกำลังมีปัญหาเรื่องความร้อน ต้องการตัวช่วยในการแก้ปัญหา ddworkplus พร้อมช่วยคุณ